สวัสดีครับท่านผู้ชม 15 มิถุนายน 2566 ผู้เฒ่าผู้ไทยได้ลูกสาวเป็นสปอนเซอร์ พาเดินทางท่องเที่ยวจีนในพื้นที่มณฑลยูนนาน 3 เมืองคือคุนหมิง ต้าหลี่ และลี่เจียง 4 วัน 3 คืนโดยยูนิไทยทริป ค่าใช้จ่ายคนละ 15,888 บาท ทานข้าวเช้าแล้วเราออกเดินทางจากดอนเมืองโดยแอร์เอเชียใช้เวลา 2 ชั่วโมงก็มาถึงสนามบินนานาชาติคุนหมิงฉางสุยมณฑลยูนนานนี้เป็นหนึ่งใน 22 มณฑลของจีน ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศ ทิศใต้ของมณฑลยูนนานมีอาณาเขตติดต่อกับพม่า ลาว เวียดนาม ประชากรประมาณ 48 ล้านคนประกอบไปด้วย 26 ชนเผ่า ส่วนใหญ่เป็นชาวฮั่น มณฑลยูนนานนี้เคยเป็นพื้นที่ปกครองของอาณาจักรน่านเจ้ามาก่อน ยูนนานมีพื้นที่ 394,100 ตารางกิโลเมตร เล็กกว่าประเทศไทยอยู่ประมาณ 120,000 ตารางกิโลเมตร แบ่งเขตปกครองออกเป็นจังหวัดระดับนคร 8 แห่ง จังหวัดปกครองตนเอง 8 แห่ง 12 ปันนาเป็น1ใน 8 ของจังหวัดปกครองตนเอง
ในนามของสายการบินแอร์เอเชียกัปตันธนพลนักบินผู้ช่วยและลูกเรือทุกคนขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางกับเราในวันนี้เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีโอกาสได้ต้อนรับท่านอีกในโอกาสต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
คณะของเราลงเครื่องเวลา 11 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น ซึ่งเร็วกว่าเวลาในประเทศไทย 1 ชั่วโมง นัดหมายและตรวจสอบการดาวน์โหลด QR Code จากไกด์ลงในโทรศัพท์มือถือเพื่อใช้สแกนผ่านจุดคัดกรองจุดแรก แล้วเข้าสู่กระบวนการตรวจคนเข้าเมืองของจีน ซึ่งมีความละเอียดทุกขั้นตอนตั้งแต่การเข้าแถวตามลำดับรายชื่อในบัญชีกรุ๊ปทัวร์ การถ่ายภาพประกอบพาสปอร์ต การพิมพ์ลายนิ้วมือประกอบพาสปอร์ต การตรวจร่างกายและการตรวจสัมภาระใช้เวลากว่า 1 ชั่วโมงจึงแล้วเสร็จ ผ่านกระบวนการของตม.แล้วออกมารับกระเป๋าเดินทางตามสายพานที่สายการบินแจ้งไว้ อากาศที่คุนหมิงเย็นสบายดีอุณหภูมิประมาณ 17-18 องศาเซลเซียส ท้องฟ้าครึ้มฝนบ้างเล็กน้อย พวกเราถ่ายภาพขณะรอรถมารับ การขึ้นรถที่นี่มีกฎเกณฑ์เยอะมาก ต้องรัดเข็มขัดสัญญาณเตือนจึงจะดับ ส่วนที่สบายคือมีพอร์ต USB สำหรับชาร์จโทรศัพท์ได้ตลอดเวลา พิธีการตม.ประมาณ 1 ชั่วโมง ขณะนี้เรากำลังขึ้นรถนะครับ ซึ่ง รถบัสที่ รับทัวร์ของเราคณะของเรานี้กลุ่มของเรานี้ 20 คนนะครับ นี่คือไกด์นะครับ คุณออยที่นี่ ที่นั่งแถวหน้าสุดทั้งซ้ายทั้งขวา เฉพาะไกด์นะครับ ไม่มีประกัน เพราะนั้นจึงหมดโอกาสที่จะได้ถ่ายภาพ ด้านหน้า ภูมิทัศน์ด้านหน้าก็ไม่เป็นไรนะครับ สามารถถ่ายด้านข้างเนี่ยก็พอใช้ได้อยู่
นะคะ9273นะพรุ่งนี้น้องออยให้4ตัวเลขแล้วนะ พี่ๆไปกลับเอานะคะพี่ๆไปกลับเอานะคะออยให้4ตัวเลขแล้วโอเคหลังจากนี้ค่ะรถคันนี้เราจะใช้นะคะตลอดทั้งทริป4วัน3คืนวงเล็บถ้ามันไม่เสียก่อน โอเคไหมคะ เพราะเราพอบางทีบอกลูกค้าบอกใช้ทุกวันเลยนะคะ เอ้าพอรถเสียเปลี่ยนน้อยบอกผิดอ่ะ
ขณะนี้รถนำคณะทัวร์ของพวกเรา
ใช้แค่3วันนะวันสุดท้ายไม่ได้ใช้นะคะ
20 คนนะครับออกจากสนามบินคุนหมิง
ก็นะคะแล้วนะคะก่อนขึ้นรถนะคะนะก่อนขึ้นรถเช็คของก่อนไปลงทะเบียนนะฉะนั้นนะคะพอเก็บไปแล้วถ้าว่าลูกค้าอยากได้คืนนะคะ
ฉางสุย
แจ้งนิดนึงนะคะว่าหรือว่าเราช่วยกันเตือนนิดนึงว่าไกด์หัวหน้าทัวร์เอาพาสปอร์ตพี่มาหรือยังนะคะ อันนี้นะคะเป็นการเที่ยวนะคะเป็นทริปแรกหรือเปล่านะคะ เมืองจีนทริปแรกของพี่ๆหลังโควิดหรือเปล่า
ใช่
ใช่เนาะใครเคยมานะคะ ตั้งแต่เที่ยวมาใครเคยมาคุนหมิงตาลี่ลี่เจียงแชงกรีล่าบ้างแล้วคะ
ยังไม่เคย
ยังไม่เคยครั้งแรกทริปแรกเนาะทริปแรกแล้วหลังโควิด อันนี้พี่ๆดีใจกับน้องออยด้วยนะคะ ว่าเป็นทริปแรกของหนูเหมือนกัน เพราะว่าบริษัทเป็นกลุ่มที่ 3 ออกมาเป็นกลุ่มที่ 3 พี่ๆจองแรก ๆ เลยนะ อันนี้เพิ่งเปิดนะจีนเพิ่งเปิดนะคะ แล้วก็เป็นกลุ่มที่ 3 ของบริษัทที่ออกเนาะอันไหนเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างนะถ้านะคะน้องออยนะคะ ตอบคำถามได้ไม่ชัดเจนก็ต้องขอ แต่ก่อนหน้านี้หนูก็เวียดนามค่ะจีนค่ะเวียดนามค่ะ ญี่ปุ่นค่ะที่เพิ่งกลับมา ถ้าพี่ๆโทรหายค่ะเนาะหลังจากนี้นะคะเราจะไปทานข้าวหนึ่งน้องออยจะบอกว่าพี่ค่ะจะต้องปรับนาฬิกานะคะ ปรับนะคะทั้งหมด 3 อย่าง 1 ปรับนาฬิกาตามนะคะ เวลาประเทศจีนค่ะ ตอนนี้นะคะหยิบมือถือขึ้นมานิดนึงมือถือจะปรับอัตโนมัตินะคะ เป็น 12:56 น.นะคะ ดูตามนี้ก็ได้ 12:56 น.ไกด์จะนัดเป็นเวลา ฉะนั้นนะคะน้ำแข็ง ไม่มี ปิงควายน้ำแข็งไม่มีพี่ลืมเลิกคิดเรื่องน้ำแข็งไปได้เลย2นะคะในตู้เย็นในที่พักค่ะอาจจะมีตู้เย็นหรืออาจจะไม่มีแต่ตู้เย็นก็จะไม่มีอะไร ไม่มีน้ำแข็งแล้วก็แช่ไม่ได้บางทีปิดด้วยค่ะ ปิดตายไม่เปิดตู้เย็นให้เราด้วย ปิดล็อกแต่ข้างในเรามองเห็น พี่เห็นอยู่ข้างในมันมีตู้เย็นแต่พี่ยังไม่สามารถเปิดไปได้ให้พนักงานมาเปิดให้หน่อยเขาปิดเลยค่ะ เป็นแบบนี้จริงๆนะแล้วน้องเขาถามน้องออยว่ามีทำไม นั่นน่ะสิ มีเอาไว้เป็น option ให้เราดูแต่ว่าไม่ได้เอาไว้ใช้นะคะ เป็นเฟอร์นิเจอร์อย่างหนึ่ง3ค่ะ เวลาทานข้าวถ้าพี่ต้องการกินน้ำเปล่านะคะ ให้พี่เอาลงจากรถไปนะหมดแล้วค่อยขอน้องออยใหม่นะคะ ให้เอาลงจากรถไปเพราะว่าอะไร เพราะว่าตามร้านอาหารจะเสิร์ฟน้ำชาค่ะ นะจะเสิร์ฟน้ำชาเท่านั้นนะคะ ถ้าพี่ทานน้ำเปล่าให้เอาน้ำเปล่าลงไปด้วยนะ4ค่ะนะคะ อุปกรณ์การทานข้าวของเมืองจีนมีแค่ตะเกียบขอช้อนให้แต่อาจจะไม่ได้ทุกคนเนาะในบางที่นะคะ พยายามแล้วเพราะว่าเมืองเขานะคะเพิ่งเปิดจริงๆนะคนเขาจะใช้ตะเกียบกันอยู่นะไม่ได้ใช้ช้อนนะคะ แล้วพี่บอกว่ามันมีถ้วยข้าวถ้วยน้ำซุปกับจานเนี่ยทำยังไงนะคะ ก็ถ้วยข้าวเนี่ยนะคะเขาใช้ตักข้าวก่อนกินข้าวให้เรียบร้อยเสร็จแล้วเขาจะตักน้ำซุปนะคะ ใส่ชามแล้วซดที่หลัง อันนี้เป็นแบบของเขานะแต่ถ้ามันมีถ้วยมีอะไรนะ อาหารที่นี่รสชาติเป็นยังไงรสชาตินะคะ มี3อย่างเลยค่ะ รสชาตินะกลมกล่อมมี3อย่างนะ มีจืดนะคะ จืดน้อยและจืดมาก โอเคไหมคะ มี3รสชาตินะคะ มีจืด จืดน้อย และจืดมากนะคะนะไม่มีจืดเฉยๆนะ มีจืด จืดน้อย และจืดมากนะคะ บ้านเรานะคะ กินรสชาติจัดใช่ไหมคะ เดี๋ยวน้องอ้อยนะ มีของเสริมให้พี่ๆนะคะ มาถึงร้านอาหารแล้วต้องขออภัยไกด์ด้วยไม่ได้ เดี๋ยวให้พี่ไกด์ทั้งทริปเลยนะคะ <laughs> น้องอ้อยติดพอดีว่าเป็นไกด์ญี่ปุ่นไงพูดเองทั้งหมดเลยก็อยากจะให้ความรู้พี่ๆทุกท่านด้วยนะขับเราเนี่ยนะคะเขาไม่ได้กลับพร้อมเราเนอะแต่เรากินข้าวเราจะเจอเขานะคะ
เมนูอาหารเที่ยงวันนี้ก็เหมือนเมนูร้านอาหารจีนในเมืองไทย มีเมนูผัก เป็ด ไข่ ปลา หมู ทุกอย่างรสชาติจืด ดีหน่อยที่ไกด์ถือน้ำพริกจากเมืองไทยไปด้วย สำหรับเครื่องดื่มน้ำอัดลมเบียร์ 2.5 ดีกรี 2 ขวด ผลไม้วันนี้เป็นแตงโม อิ่มแล้วคณะของเราต้องนั่งรถเดินทางต่อไปยังเมืองต้าหลี่ ระยะทาง 340 กิโลเมตร ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมและให้กำลังใจด้วยการกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของผู้เฒ่าผู้ไทย
นี่คือบ้านพักนะครับ
คลิปต่อไปอย่าพลาดชมวิถีชีวิตของผู้คนสองข้างทางจากคุนหมิงถึงต้าหลี่ ที่พักซึ่งเป็นบ้านโบราณ และตะลุยราตรี ชมแสงสีเสียงความสนุกสนานของคนกลางคืนที่ต้าหลี่สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ